ปลื้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับไอดอลสาวมากความสามารถไข่มุก BNK48 ครับที่ก็ได้เผยข่าวดีว่าตอนนี้ใกล้เรียนจบแล้ว เหลือเก็บแค่รายวิชาไม่กี่วิชาเอง ก็ได้อัปเดตนะครับว่าตัวเองเนี่ยเรียนอยู่ สอง มหาวิทยาลัยเลยนะ คือที่มกรุงเทพแล้วก็มรามครับ ที่ผ่านมาก็ทั้งเรียนทั้งทำงานก็แบ่งเวลาได้ดีจบเมื่อไหร่จะมาแจ้งแฟนๆทันทีเลยแหละครับ
ใกล้จบแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอีกบางวิชาที่ยังต้องไปเก็บหน่วยกิตอยู่ค่ะ จริงๆ หนูอะเรียนควบสองมหาลัยค่ะตั้งมาตั้งนานแล้วอีกหนึ่งอีกที่หนึ่งคือที่มกรุงเทพค่ะ ปีสามก็ปีสามนี้ก็เริ่มเนื้อหาเข้มข้นแล้ว แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะค่ะ แต่พอเป็นรูปแบบออนไลน์อ่ะเราก็ต้องเหมือนปรับตัวเยอะเพราะมันจะไม่เหมือนมหาลัยใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้สื่ออินเทอร์เน็ตให้มากขึ้นด้วย แล้วก็เหมือนเวลาทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราต้องสื่อสารกับเพื่อนให้มากขึ้นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออก็อย่างน้อยก็ยังดีที่ได้แบบเอ่อมีมีเขาเรียกว่าอะไร connection กับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเอ่องานเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างก่อนโควิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตรงกับช่วงที่ใกล้สอบของมหาลัยพอดีเราก็ต้องแบบแบกหนังสืออ่านสอบไปที่สนามบินบ้าง ไปที่ห้างบ้างเวลาไปอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนก็จะถามว่าไข่มุกทำอะไรก็บอกว่าอ๋ออ่านหนังสือสอบแบบใกล้สอบอีกแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่เราก็เหมือนไม่ได้ซีเรียสค่ะแบบค่อยๆเก็บหน่วยกิตมาเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ